กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
สวัสดีครับ ตอนนี้หรอประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้น หายแล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไม่หาย มันก็เหลือไอตกค้างอะเนาะ ผมสังเกตเวลาคนที่เป็นอ่ะเขาจะไอ พอหายจากไข้หวัดแล้วมันก็จะไอ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะจริง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังยังจะรอหมู รอหมูแล้วก็รอรอชุดพิธีกรอ่ะสองชุดมีคนบอกจะให้ เขาใส่เขามารับอาการแล้วมั้งครับ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลจ้ะ เดี๋ยวสักครู่นะทุกคน
เดี๋ยวไปเอ็กซเรย์ก่อนขึ้นตึกนะ
อ๋อได้ครับ ได้จ้ะ มาแม่ผมช่วย เดี๋ยว
ไปแล้วเหรอคะ
เอ็กซเรย์เออเข็นรถไปเอ็กซเรย์ครับ มาผมช่วยถือมา